สวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังอยู่กับปายใน MissPaiJourney แล้วปายไปนี่มา แม่กำปองค่ะ หลังจากที่เราไปแวะร้านคายคาเฟ่มาจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นสู่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ เส้นทางถนนห้วยแก้วหรือทางหลวงหมายเลข 4074 เป็นถนน2เลนพอดีคัน เวลารถสวนกันจะต้องชะลอนิดนึง ไม่มีไหลทางยาวๆ ถ้าพูดถึงความชันไม่ชันมากค่ะ ขับง่ายสบายๆ จองที่พักไว้ว่าจะนอนที่แม่กำปอง1คืน เขาบอกว่าให้เอารถไปจอดที่วัดคันธาพฤกษาได้ค่ะ ตรงก่อนจะถึงวัดเป็นเหมือนทางขึ้นเขา คิดว่าอาจจะค่อนข้างชัน เพราะเหยียบมิดแล้วแต่รถเร่งไม่ขึ้นเลย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เป็นแค่ช่วงจังหวะสั้นๆ
สงสารรถ อันนี้ไง ที่วนรถห้ามจอด
ก่อนจะเข้าที่พักเลยแวะชมวัดกันก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดคันธาพฤกษา ดูจากการตกแต่งแล้ว น่าจะเป็นแบบสถาปัตยกรรมล้านนาโบราณที่อนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่อย่างน่าชื่นชม เขาบอกกันว่าที่นี่มีอุโบสถกลางน้ำ เราเลยพากันเดินเข้าไปดู ที่หมู่บ้านแม่กำปองจะได้ยินเสียงน้ำตกไหลอยู่ตลอดเวลา และใช่ค่ะ น้ำตกนี้ไหลผ่านอุโบสถด้วย
เราข้ามน้ำ
หลังจากนั้นเราก็ไปเช็คอินที่ที่พักค่ะ เลือกพักที่เฮือนฮิมน้ำ ราคาคนละ 500 บาท ไม่รวมอาหารเช้า ที่เลือกที่นี่ก็เพราะเขามีน้ำตกไหลผ่านหน้าบ้านค่ะ
อันนี้เป็นห้องพักของเราค่ะ ไม่มีแอร์นะ มีเป็นพัดลม มีห้องน้ำในตัว นี่ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำส่วนตัว private แล้วก็มีชานหน้าบ้านที่สามารถจะ ออกมาดูน้ำตกได้ เรากำลังจะลง ไปที่ข้างล่าง <laughs> เขาบอกว่าให้เดินที่บันไดมันจะสะดวกกว่า เราเดินผ่านเข้ามาในวัดค่ะ
เราต้องไปเต้นเขา
<laughs> อืมนะ แหนมหมูย่าง ตอนนี้กำลังจะออกไปหาอะไรกินค่ะ ที่ถนนคนเดิน แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิที่เช็คเมื่อกี้ประมาณ 22 องศา มันค่อนข้างหนาวมากๆ เพราะว่าแถวนี้มันมีน้ำด้วย ก็เลยว่าจะไปเอาเสื้อกันหนาวที่รถก่อน เหมือนข้างบนเย็นกว่าข้างล่าง
อืม ลม
มีมอเตอร์
ออกมากินชาบูกัน จริงๆข้างบนวิวสวยมากเลยนะ เป็นช่วงโค้งของหมู่บ้านพอดี แต่คิวรอนานมาก ตอนนี้หิวมากๆแล้วก็เลยลงมานั่งกินข้างล่างก็ได้ เขาจะขายเป็นเซตค่ะ ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะ วิวข้างล่างก็ดีเหมือนกัน เหมือนจะดูพลุกพล่านเพราะคนเดินผ่านไปมาตลอดเวลา แต่โดยรวมก็โอเคเลยค่ะ ชิลๆ บรรยากาศดี ท้องอิ่มฟินเวอร์ แต่ถ้าใครอยากจะนั่งข้างบนนะ ก็แนะนำว่าให้เผื่อเวลาเล็กน้อยแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ 1 ทุ่ม 40แล้วค่ะ เขาบอกว่าที่ร้านส่วนใหญ่เขาจะปิดกัน3 ทุ่มตอนนี้ก็คือทุกคนกำลังแบบ เหมือนเริ่มเก็บกันแล้วอะ เราก็เลยกำลังจะ กลับที่พักมาไปนอนแล้วค่ะ
เขาบอกว่ามีใส่บาตรเช้าก็เลยลงมารอพระค่ะ ชุดใส่บาตรเนี่ยมีขายกันทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ จำไม่ได้ว่าลงมารอตั้งแต่ 6:30หรือ 7 โมง ถ้าใครอยากใส่บาตรถามร้านค้าในหมู่บ้านดูอีกทีก็ได้นะคะ
อุทิสะนิพพานังปะระณังสุขังอนุโมทนาบุญสาธุสาธุ
จากนั้นเราก็นั่งรถสองแถวขึ้นไปบนเขา เพราะว่าแถวหมู่บ้านเนี่ยเราหาข้าวเช้ากินไม่ได้เลยค่ะ บนนั้นมีร้านกาแฟที่สามารถเทควิวลงมาเห็นหมู่บ้านกำปองได้ เขาบอกว่ารถรอบแรกเนี่ยจะเริ่มวิ่งประมาณ 8 โมงหรือ 8 โมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะ ค่าขึ้นไปร้านกาแฟคนละ 20 บาทต่อเที่ยวต่อคน ไม่ได้เหมาคันนะ นั่งแชร์กับคนอื่นค่ะ เรามาร้านที่ชื่อระเบียงวิว เขาก็มีที่จอดรถนะแต่น้อยมาก แนะนำว่าจอดวัดแล้วนั่งรถขึ้นมาจะ safe กว่าค่ะ เพราะจากวัดทางจะเริ่มชันแล้ว ที่ระเบียงวิวจะไม่มีอาหารเช้าให้บริการ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องดื่ม แต่เราหิวมากๆค่ะ เลยแอบเดินไปร้านข้างๆที่ชื่ออิงดาว ที่นี่เขามีชุดอาหารเช้าแบบพวกไข่กระทะข้าวต้มราคาสบายๆ ที่นั่นก็จะเป็นคล้ายๆบาร์หันหน้าออกชมวิวหมู่บ้านแม่กำปองเหมือนกับระเบียงวิวเลยค่ะ วิวที่เห็นก็จะสวยงามมากค่ะ เป็นวิวหลังคา ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แต่ก็โอเค สวยไปอีกแบบ
เรากำลังกลับไปที่ ระเบียงวิวคอฟฟี่ค่ะ เมื่อกี้เข้าไปสั่งชาแล้ว เราก็ไปชมวิวแล้ว แต่ว่าที่ร้านอ่ะเขาไม่มีอาหารให้ ไม่มีอาหารเช้า เราขึ้นมาแบบหิวมาก เราก็เลยมาร้านกาแฟข้างๆค่ะ ชื่อร้านบ้านอิงดาว ที่บ้านอิงดาวมีข้าวให้กินนะ คือสองร้านนี้เขาอยู่ติดกัน ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่ระเบียงวิว ไปเอา ชาที่สั่งไว้ เรียกฉันว่าคนหล่อด้วย หล่อสุดหล่อ อันนี้เราสั่งอะไรนะ
ชาอะไรนะแม่กำปองเหรอ
ชาแม่กำปอง ฮะ ในนั้นมันมีอะไรปะ คุณไป ว้าว
วิวของหมู่บ้านแม่กำปองจากร้านระเบียงวิวก็เห็นหลังคาเหมือนกันค่ะ แต่คนละมุม ที่ร้านระเบียงวิวเนี่ยคนจะค่อนข้างเยอะกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็นั่งรถกลับลงไปเช็คเอาท์ค่ะ
จบทริปแม่กำปองครั้งนี้จะบอกว่าฟินมาก ทั้งบรรยากาศ ทั้งอากาศ ทั้งผู้คน ตอนนอนได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืน มันฮีลใจได้ดีเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยนอนที่แม่กำปองอ่ะ อยากให้ลองนอนสักคืนนะคะ มันประทับใจมากจริงๆ